กระทิงแดงไบซันปายตา เจ้ากระทิงตัวนี้ถูกพบที่ลิตเติ้ลคลิกโดยมันมักจะเดินนำหน้าฝูงเหมือนหัวหน้าห้อง จุดเด่นของมันคือขนหนาสีแดงราวกับผึ้งตกถังสีเฉดสีจัดจ้านแบบที่ถ่ายรูปยังไงก็ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ มันเป็นสังคมมีเพื่อนเยอะมาด้วยกันเป็นฝูงแบบกองทัพควาย แล้วยังไงล่ะครับ การตามล่าหากระทิงแดงดันมาเจอหมาป่าไล่สวบอีก ไอ้พวกหมาหมู่ ไปได้ไม่ไกลนักก็เจอเจ้าหมีอ้วนพุงตุ้ยนุ้ยวิ่งไล่กวด ผมกะจะวิ่งหนี แต่คิดอีกที ยิงเอาตัวอย่างเลือดไปขายไม่ให้เสียเที่ยวดีกว่า สุดท้ายก็หาตัวไม่เจอ แต่ดันเจอศพหมีตัวอื่นแทน เดินลัดทุ่งนาจนไปเจอพวกมันกำลังขวิดกันอยู่ ผมขี่ม้าวิ่งไล่ยิงยาสลบ ซึ่งงานนี้มันก็ง่ายหน่อยเพราะมันไม่มีนายพรานเข้ามาจุ้น